บทที่สิบสี่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคเนสัตถิงปัจจ มัตเตหิภิกขุสังสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนยะภิกขุ ภิกขุสังคัจจะอัฏฐโขอจตุนัง สุทาวาสเกสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสีอทังโขภควะสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัจจมัตเตหิภิกขุสังสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนยะภิกขุสังคจะ ยานูนะมยัมปิเยนะภควาเอ เตนุปสังกาเมยะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจจเว ปัจเจกวะ ปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินะ นามะพละวาปุริโสสัม มัชชิตังวาพาหังวาปาสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสมิเฉยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทวะ เอกมันตังอัฏฐสุเอกมันตังทิตา โข เอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหิอิมัง ธัมมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชตะสังเคติ อัฏฐโขอปราชิ เทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกะ มะกังสุสารีทีวะ เมตวานิ ขหิตวาอินทรียานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาชิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังเชตวา อินทขีลังโอหัจจเมชา เตจรติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตา เส นาเตคมิสสันติอปายะภูตังปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปาริภูเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเว ทะยะสะโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควาตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เตยะถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทัง สุนาทะสาธุกังมนะสิกโรธา ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจโจโสสุง ภควาเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุสกัสสามิ ยัตถภูมิมาทัสสสีตาเยสิตาคิริคัพพรัง ปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะลันลีนาโลมหัง สมาสภิสัมพุโนโอ ทาตมนะสาสุทาวิปัสสันนมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวายวเนกาปิรัตเวตโตอมันตยิสทาสาวเกสนเนรเตเทวกายาภินกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาจ เตจะอัตปมักกะดุงสุตวาพุทธศาสนังเยตะ เตสัมปะ รุเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัตถาสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุอเปเกนันทมัทธคุง ทิสาสภาภุกาหุง ตัจจสัพพังอภิญญายะววิกิตวานัจคุมาตโตอามันตยิสสาสาวเกสนเนรเต เทวกายะอภินกตาวิเตวิชานาถ ภิกขโวเยโวหังเกตยิสามิคีราหิอนุปุพโสสตสหัสสายวยขา ภูมากปีละวัฏวาอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาหิมะวตายขานานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสาติสสันหะ ยะขานานัตติวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กิจเจเตโสละสะสหัสสายะขานานัตติวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจะสตายะขานานัตติวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชคหิโกเวท เวปุลัสสะนิเวสนังพิญโยนังส ตะ สหัสสังยะขานัง ปะ ยิรุ ปาสติ พิมพิโรราชคหิโกโสปะคะสิมิติงวนังปาปุริมัจจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโบอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนัง ทักขินัจจะทิสังราชาวิรูโตตปสาสติคุมพิรัง คุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโบอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาอภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติราคาทังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโบอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังอุตตรจัตทิสังราชากุเวโรสัพปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโบอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลละ มานาอัทักสุวะเนก ปิละวัฏเวเตสังมายามิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูสห จันทะ โนกามาเสโถจากินุมันทุมันทุจะ ปนาโทโอปมัจจะ เทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนนคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเทวาติมพลูสุริยวัชสาเต เอเตจันเดจราชาโนคันทปาสหภูราชพิ โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาขาคู นาสภานาคาเวสาลาสห จัชกากัมพลัตตะ กัมพลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยุยามุนาทัตตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอระวันโนมหานาโคโสปะคะสิมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปวิ วิสุทธจักขูเวหายสาเต วนามัชฌปัจจาจิตราสุปันนาเอติ อิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานะ มาสิปุสุปันนโนเหมะมะกาสีพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปทหายันตรานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตา วชิระหัตเถนะสุมัง สามุทังอสุราสิตาภาวะ ภารโต วาสวัส เสเต อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราตาคานาเวทัสสาเวปิติจิตติ จะ ปหาราโทมุนิกิสหสตัจจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุมัต ราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสาสะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสถากายาสเพนนัตเตวันนิโนอิทธิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะเท อัสมาจะวุเทยมาจันทะ สูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยัตปทุสี สุริยัตสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตารัก นักขันตานิปุริคิตวาอาคูมันทละ วาอันทละวาลาหกาวสุนังวาสโต เสโถสกสโกปะคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง หถาคูสหภูเทวาชละมัคคิ ริสิขาราวะอริยทากาจาโรรา อริยทกาจะโรชาจะอุมมาบุพานิ ภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุ อจุตราจะอนิชกาสุยเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนตัสเสเตทัสถากายาสเพนนัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหาระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนนัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคู เวคนัสสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวา วิจักขณาสสถามัตตาหาระคัจฉา มิสกาจายสัสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวนัง เขมยาตุสตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะระติโนอาคูตถาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตเตวันนิโน อิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวนัง ทัต เต สัทเถเต สัตเตเตเทวนิกาสัพเพ นานัตตวัณณิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเย ชิสาสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินะมะ นาสวังทักเขโม คาตรังนาคัง จันทวังอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะอุปุตตาอิทิมะโตสห สันนังกุมารโรทิโสจะโสปาคาสิมิติงวนัง สหัสพรหมโรกานังสมา มหา พรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโทพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสราอาคูปัจเจกะ วสวัตติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริ วาริโต เตจะสัพเพอภิญญเตสินเทเทเวสพระมเกมารเสนาภินกามิ ปัสสกันหสันหะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธถาราเคนะพันธมุตตโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตัฏฐมหาเสโนกัสมาเสนังอ เวสยิบานานิตละมหัจจะสรังกัตวานะเทระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปวุตปัจจุทาวติ สังกุโทอัสยังวิเส สังกุยังอัสยังวเสตัจจะสพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสทธาสาวเกสรเนรเต มารเสนาอภิญญตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะ อาตัปปมักกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตาระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชิชเนสุตาติ